เฮ้ จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ ใครมา ใครมา
มากวักมือมากวักมือมึงจะยุ่งไหม
มันปะเขา เอ๊ ยิ้มให้ด้วย ยิ้มให้ด้วย ยิ้มให้ด้วย
รองเท้าอยู่ไหม รองเท้า
สวัสดีค่ะ
ดูเซเลบเซเลบ
สวัสดีค่ะ
ใครไปดูใครดูม้าลายใครดูม้าลาย ไปดูม้าลาย จุ๊บจุ๊บพี่จิจุ๊บจุ๊บจุ๊บพี่จิก่อนจุ๊บรักรัก
เขิน
จุ๊บรักพี่จิก่อนรักจุ๊บจุ๊บตึ๊ด
มอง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 
อะมองอะมองอะ
มองมอง
มอง
มองมอง
เอาใกล้ๆสิใกล้ๆเดี๋ยวน้องมองเอง
มอง ไกลไกลมองมองมองเลยแรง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 อีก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 
อะมองมอง